มาด้วยกันละมั้ง
มั้ง
พูดอ๋อ พูดอ๋อแล้ว ทำให้น้ำไปนู่นคนเดียว
เออทำไมออกมาได้อะนะไม่งั้นน้ำคิดอีกคนนั้นนะ
ใช่ถ้าน้องออกมาจากตรงนั้นไม่ได้
แล้วมึงก็ไม่มีแล้วอะ
อุ๊ย พี่เกิบประตู
เนี่ยมึงเป็นอะไรฮะ มึงบ้าหรือ
น้องเกิดน้องเปิด
เก่า
เปล่า
ได้น้องได้แดดด้วย
มึงบ้าหรือเปล่าปากก็เหม็น
อุ้ยพี่ฮันเป็นอู่ฉางป้าน้องน้องเห็น แจ็ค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 เป็นแจ็ค
ใช่อยู่กับกู
วายเปิดได้เจอเกิดไหมเกิดได้คาถา นะเดี๋ยวนะทำไม โอ้
แจ็คแจ็คแจ็คเป็นแจ็ค
แจ็คไล่ใครอยู่ไม่รู้แถวไม้กลางแมป
ไม่รู้เหมือนกัน
ด่ามัน
น้ำหอมมันอ่อยอ่อยมือไม่ปั่นเมื่อกี้
แจ็คเอออะไรอะ
หล่อนนี่นะ
มันอ่อยมือนะมันตบมืออะไรให้ มาด้วยกันละมั้ง
มั้ง
อ๋อ พูดอ๋อแล้ว
ว้าย
พูดอ๋อแล้วอะไรของกูเนี่ย
โอ้
<laughs> น้องก็อยากจะ
น้ำพี่ไม่โดนแผลได้ไงน้ำ ลมชาร์จลงหัวไม่โดนได้ไงก่อน
สู้ๆตั้งแต่ที่พี่นายมาเล่นคนสวนพี่นายก็โดนไล่ตลอด
ไม่เอาแล้วกูรอด
พี่เพชร น้องปั่นอยู่
ไม่เป็นไรนะพี่แค่มาผ่านไม้คาถาว้ายนะสองตัวมาทางนี้
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะมันไม่เอาน้องว่ะ น้องมันเอาแล้วน้องไปแล้วลาก่อน สู้ๆเรื่องนี้น้องจะไม่ยุ่ง
มันไปไหนอะ น้ำมันหายไปแล้ว
ไม่รู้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 
เออมันขึ้นเรือปะมันขึ้นบ้านเดี่ยวไปมันขึ้นบ้านเดี่ยวไป
ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นเรือแล้วหนึ่ง
เรือหนึ่ง
ขึ้นเรือแล้วหนึ่ง <laughs> จริง
ก็มันมาเอาน้องแทนนี่ไงพี่
โอ้ กูรู้แล้วมันอยู่ไหน ไม้มันเมินฉัน
พี่เป็ด พี่เป็ดต้องรับผิดชอบ
<laughs>
ใช่น้องมันน้องเอามันกลับมาให้พี่เป็ดต้องรับผิดชอบ กับการกระทำของตัวเอง
อุ้ยหนีแจ็คอยู่อยู่ดีอุตส่าห์ปาล่มมาป่ะ
ว้าย ที่กระโดดขอละ
เอามันยังไม่พังอีกเหรอ
ยังไม่พังเลยชาติเนี่ยเอาเพิ่งพังไปเมื่อกี้
พวกแก๊งไม่พูดอังกฤษ
<laughs> อุ้ยนั่นพี่นาย
เอาเปลี่ยน
ใครใช้เป็นบอท
เอาเปลี่ยนตัวเหรอ เอาทุกคน
Hi. เอ๊ะ
เอามันเปลี่ยนตัวก็บ้าแล้ว
ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ
เฮ้ยมีท่าอะไรไม่เคยเห็น
อะไรเนี่ย เอ้า จะใช้ไหมเพื่อน เออ รีบใช้ กูเก็บละ เอาในสุสานก็มีเครื่องนี้
อ้าวมันกดตอน วิ่งได้ด้วยท่าอะไรเนี่ยท่าชื่อว่าลิงโลดวัด
Nope. What the ลิงโลด ลิงโลดคืออะไร
พวกอ้วนตดเหม็นอยู่ไหนกัน
โอ้สภาพ อยู่สุสาน
ว้ายพี่โดนไล่พระเจ้าโอ้โหตามเป็นผีจีนจริงๆโอ้เปลี่ยนตัวแล้วมันไล่จนเปลี่ยนตัวเลยโอ้โห
ไว้ มันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่
เออ
ไม่พี่ตดเหม็นแล้ว
ไล่บ่ได้ก็เปลี่ยนตัว
เมื่อกี้เห็นนายยืนชมเมื่อกี้ภาพกีฬามันข้างๆเลยนาย
ภาพกีฬามัน
โอ้ยภาพกีฬาเหม็นเหม็น
โปรดรับชมภาพกีฬามันๆสักครู่
พี่ว่าพี่ไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่า พี่ว่าจริงคนไปช่วยตรงนู้นพี่ว่าพี่ว่าจริงๆนะคนไปช่วยฝั่งนู้น
สู้ฮะ น้องว่าน้องควรปั่น เพราะตอนนี้น้องมองเงาไม่มีใครปั่นเลย
ภาพกีฬาเหม็นเหม็นไม่ชอบเลยพี่เพชรดูท่าลิงโลด
อ๋อเห็นแล้วมีอีกคนนึงปั่นอยู่เหมือนกัน เอ้ย เอ้ยงั้นก็แปลว่าตอนนี้เหลือสองเครื่อง
อุ้ยเมอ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 
ใช่ ไม่ปั่นแล้ว น้องคนเดียว
เมอเมอไม่พา ใครมาใช่ไหม
Only me
เครื่องเก่าน้ำอะ น่าจะ เก๋น่าจะไปซ้ำอยู่มั้งโอเคไม่ซ้ำอ๋อเขาปั่นอยู่เขาโอเคเขาปั่นเขาปั่น
ใช่พี่อ๋อนั่นไงปั่นละปั่นละ น้องก็ปั่นเครื่องน้องอยู่เหมือนกันได้
ท่าลิง
เฮ้ยเดี๋ยวนะแจ็คโดนรถไฟชนเหรอเมื่อกี้มันเห็นออร่าแจ็คมึนเพราะรถไฟชนอะ
58 ใช่เหรอ
ใช่พี่เห็น
ชินจ้ะ
พูดท่าลิงตด
ฮ่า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 
ตั้งแต่ที่ผมนั้นเล่นแอนนี่ ผมนั้นก็ไม่เคยไปช่วยเพื่อนอีกเลย จริงๆก็ช่วย แต่แค่ปั่นไฟซะมากกว่า
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเขายังเป็นเด็กชื่อเขาก็คือ คูโดคูโดแอนนี่
สาวน้อย คุโดสาวน้อย
<laughs>
ก็แต่สาวน้อยชื่ออะไร
เอมิเลียคาร์ก
ใช่เหรอ
หลอกนั่นชื่อนักแสดง
แจ็คตดเหม็นสุด
อ๋อโอเค
ภาพลนภาพลน ภาพหลังอูจนหลังอูฉางแหกน้ำ
หลงอยู่สุสาน
<laughs> ภาพมา เพื่อนอยู่ไหนอะ ว้ายค่ะ
อีนักบวชจุด
นักบวชนักบวชเครื่องปั่นเครื่องนั้นพี่เห็นแล้วเครื่องนั้นเครื่องนักบวช
ว้ายกูเกลียด
น้องกำลังจะแบบ
ยิด
อืมอืม
แล้วกูก็จะขิดแล้วภายในสาม สอง หนึ่ง
ว้าย
ตายโลด
เอืออ้าวกูนับถูกด้วย อุ้ยนาตาชาระวังรถอ้าว
ว้าย ลาก่อน
ไม่นะนาตาชานาตาชาโดนแน่
อุ๊ยแฉลงอยู่ตรงนั้น
อ้าวตีไม่โดนได้ไง
มี hunter ไหม อุ้ยมี hunter ซื้อของอยู่ตรงนั้น
ทิ้งละ <laughs> ลาก่อน
ไม่นะนาตาชาของฉัน
ให้น้าโหวตไปช่วยแทนแล้วกัน หมอขอซื้อของจำเป็นก่อน
มาช่วยเหินหน่อยสิตอดเหม็น
มีซื้อปืนมาแล้ว
ฮีโร่พ่ออยู่นะฮีโร่พ่ออยู่นะ เออฮีโร่
ทุกคนน้ำหอมพาฮันมาตรงหลุม
หลุมอยู่ไหน
อะไรนะ
น้ำหอมพาฮันมาตรงหลุมตาแดงก่ำเลยอูฉาง
หลุมอยู่ไหนนะคุณเธอ
ดูน้ำนั่นนะมันมาแล้วนะ
มาช่วยเร็วไม่เอามีนี่หว่า
ว้ายมันแค้นมาก
ใครอยู่หน้าประตูมีน้ำใจมาช่วยหน่อย
ๆว้ายมันมีคนแคน
กูปั่นอยู่
มีคนยิงปืนแคนเซิลล่มอูฉางน้ำ
เปิดประตูอยู่ เปิดประตูอยู่ <laughs> โอ้ฉางโดนปืนสองนัด
อ้าวอูฉางรถ น้ำอูฉางโดนปืนแล้วโดนรถไฟชนต่อน้ำ เอาไม่ใช่เอา
ใช่น้ำหอมเนี่ยโดนรถไฟชน
ที่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่อูฉางหรอกน้ำหอมมันอะ โชคร้ายนะ
มึงทำอะไรเนี่ยทำไมทำเป็นทำตัวอย่างนี้อ่ะนักบอลหญิง
น้ำจะรอดไหมเนี่ย
รอดรอดน้องรอด
น้ำนักบอลหญิง
ช่วยแล้วก็ไปเหรอ
ช่วยปุ๊บตายปั๊บ
น้องวางปืนกับลักพี่ไว้ตรงหน้าประตู ถ้ามีใครต้องการก็นะ <laughs> น้องก็ทำอะไรไม่ได้ น้องตัดไปน้องทำได้แค่นั้น
ว้ายปล่อยปล่อยปล่อย บล็อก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 ตาย อ๋อเสียดายไม่น่าจะพับไม้สักที เชื่อ
เฮ้ยพี่เพชร เก็บลักบี้แล้วก็ไปช่วยพี่นายเร็ว
จะต้อง
ได้เหรอ
ไม่น่าจะได้ใช้
อ้าว
เอ้าแล้วใครเก็บปืนกูไปล่ะ ไม่ยิงล่ะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วเมย์ยิงไปแล้ว
อ๋อเหรอ น้ำหอมเก็บลักบี้น้องนี่เอง
เฮ้
ไม่มีอีจ้าฝ่าใครติดตีมือให้